สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธี การทำ ดอกไม้หน้ายิ้ม มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ประกอบด้วยเอ็นเหนียวนะคะ หรือเอ็นไม่ยืด ขนาด สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ ตัดออกมาให้สามารถจับได้ สามสิบถึงสี่สิบ เซน ลูกปัดขนาด สี่ มิล สีขาวหรือสีที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็ ลูกปัดหน้ายิ้ม ต่อไปมาดูวิธีการทำกันนะคะ ให้เราใส่ ลูกปัดสีขาวนะคะ ลงไปประมาณ สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละเม็ดนะคะ จนกว่าจะครบ สิบ เม็ด ใส่ลงไปก่อนเลย สิบ เม็ด ค่อยๆใส่นะคะ เม็ดค่อนข้างเล็กนิดนึง จนกว่าจะครบ สิบ เม็ด ใส่ไปเรื่อยๆ ช้าบ้างเร็วบ้าง ค่อยๆใส่ไป ค่อยๆทำไปนะคะ งานฝีมือต้องใจเย็นๆนิดนึง ใส่ไปก่อนเลย สิบ เม็ด ลูกปัดลูกเล็กก็ต้องใช้เวลาหน่อย สิบ เม็ด แล้วพอเม็ดสุดท้ายนะคะ เม็ดที่ สิบเอ็ด เราจะต้องร้อยผ่าน เอาอีกข้างนึงร้อยผ่าน เราจับประสานเอ็นให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงลูกปัดลงมา จะเป็น ลักษณะจะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ ใส่หน้ายิ้มลงไปนะคะ ค่อยๆดันเข้ามาครอบลูกปัด น่ะก็จะเป็น ดอกไม้ที่ล้อมรอบหน้ายิ้ม หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ เอ็น เอ็น มีทั้งหมดสองข้าง หนึ่งข้างนะคะ เราจะสอดเข้าไปใต้ลูกปัดนะคะ ลูกปัดสีขาวนะคะ ร้อยผ่านทุกเม็ดเลยนะคะ เอ็นข้างซ้าย ร้อยผ่านเอ็นข้าง เอ่อ ลูกปัดข้างซ้าย เอ็นข้างขวา เราก็ร้อยผ่านลูกปัดข้างขวา มาซ้ายอย่างนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็มาขวาแบบนี้ ให้ประจบกันกึ่งกลางนะคะ ค่อยๆร้อยไปค่ะ มาซ้าย แล้วก็มาขวา แบบนี้นะคะ เมื่อมาประจบกัน ทั้งสองเส้นอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราทำการผูกปมค่ะ ผูกสักสองทบนะคะ ดึงให้แน่น สองทบนะคะ เมื่อเราผูกปมเสร็จแล้วนะคะ ให้เอา เอ่อ ให้เอา เอ่อ ปลายเอ็นข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เอาปลายเอ็นข้างใดข้างหนึ่งร้อยผ่านรูลูกปัดอีกทีหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ร้อยผ่านผ่านรูลูกปัดสีขาว หลังจากนั้นออกแรงดึงนิดนึง ให้ปมที่เราผูกเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ลูกปัด เราจะรู้สึกได้ว่าปม ปมถูกดึงเข้าไปที่ใต้ลูกปัดเนี่ย มันจะดังกึกเบาๆที่ปลายมือเราจะรู้สึกได้นะคะ หลังจากนั้นอีกข้างหนึ่ง เราก็ร้อย ร้อยเก็บเอ็น ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ร้อยเก็บเข้าไป ร้อยเก็บเข้าไป ไม่จำเป็นว่าต้องร้อยรอบก็ได้นะคะ แค่นั้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ตัดออก เอากรรไกรตัดออกนะคะ ตัดออกทั้งสองข้างเลย เราก็จะได้ ลูกปัดดอกไม้หน้ายิ้มนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ใจเย็นๆในการทำนิดนึง จบแล้วค่ะ เราไว้พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อคลิป